สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง Workman Channel แอดอัศวินนะครับ วันนี้แอดอัศวินก็นำแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในสูตรหลักหน่วยบนประจำงวดวันที่ หนึ่งทับศูนย์เก้าทับหกหก นะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยบนลงครั้งที่หนึ่งนะครับ ในช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินของเรานะครับสำหรับทางช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินนั้นก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับแนวทางก็มีวิธีการคิดคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินนั้นก็ได้รวบรวมสถิติผลของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็นำมาให้ท่านผู้ชมเพื่อดูสถิติผลการออกนะครับ และก็นำตัวเลขเหล่านี้มาคิดคำนวณตัวเลข เพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ก็จะมีวิธีการคิดคำนวณแบบไหนนั้นก็รับชมในช่วงถัดไปนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดก็ออก สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง สองตัวล่างออกหกเจ็ดนะครับ และในวันที่ หนึ่งทับศูนย์เก้าทับหก นั้นก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกอะไร ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการคิดคำนวณเพื่อหาหลักหน่วยบนนะครับ ว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็ไปรับชมสูตรตัวเลขนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปและเข้ามากี่ครั้งนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยบนนี้ หลักๆก็จะใช้รางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนและในงวดล่าสุด เพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปในงวดที่สามนะครับ ก็นำรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างในงวดก่อนนำมาตั้งนะครับ แล้วก็ในงวดล่าสุดนะครับ ก็จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง และก็หลักร้อยบนในงวดล่าสุดนะครับนำมาคิดคำนวณก็จะมีสามตัวเลขนะครับ ตรงนี้หลักแสนคือเลขสอง หลักพันคือเลขสี่ หลักร้อยบนในงวดล่าสุดคือเลขหกนะครับ ก็จะเป็นสองบวกสี่บวกหกนะครับ สองบวกสี่ก็เท่ากับหก หกบวกหกก็เท่ากับสิบสองนะครับ ก็จะลงท้ายด้วยเลขสองก็ใช้เลขสองที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นตัวเลขแรก จากนั้นนำสองไปบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกห้าก็เป็นเก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งคงที่ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็เป็นสิบก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ ก็ปักหลักหน่วยบนก็จะมี ห้า ตัวเลขนะครับ ก็ทำได้เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขเก้า และเลขศูนย์นะครับ ซึ่งผลออกมาในงวดที่สามในวันที่ สิบหกทับศูนย์เจ็ดทับหกหก นะครับ ออก หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ สองตัวล่างออก หกสอง นะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนคือเลขศูนย์นะครับ ตามผลการคำนวณตาม ที่ได้คิดคำนวณออกมานะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็มาดูสถิติในงวดถัดไปนะครับ ก็จะเลื่อนลงมาจากรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็นำเก้าสองสอง หกศูนย์ห้า สองตัวล่างออกหนึ่งหกนำมาตั้งเป็นแถวแรกนะครับ และในงวดล่าสุดที่ออก หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์หกสอง ก็นำมาตั้งเป็นแถวที่สองนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักร้อยบนในงวดล่าสุดนะครับหนึ่งครั้ง ก็จะมีสามตัวเลขก็คือเลขเก้าเลขสองเลขห้านะครับ ก็มาบวกรวมนะครับ ก็จะเป็นเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าก็เท่ากับสิบหกนะครับ ก็ลงท้ายด้วยเลขหก จากนั้นนำเลขหก เป็นตัวเลขแรกนะครับ ไปบวกหนึ่งคงที่สีน้ำตาลก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นแปด แปดบวกห้า คงที่ก็เท่ากับสิบสามนะครับ ก็ลงท้ายด้วยเลขสาม เอาเลขสามนะครับ จากนั้นนำสามไปบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ ปักหลักหน่วยบนก็ทำได้เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขสาม และเลขสี่นะครับ เป็นหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์เจ็ดทับหกหก ออก สองหกศูนย์สี่ห้าสาม สองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนในเลขสามนะครับสำหรับสูตรปักหลักหน่วยบนนะครับ ก็มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับ และมีวิธีการคิดคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับชม ตามนี้นะครับ ต่อไปก็ นำรางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนนำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์หกสอง นำมาตั้งเป็นแถวแรกนะครับ และแถวที่สองนำรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างในงวดล่าสุดนำมาตั้งนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งของรางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนนะครับ และก็หลักร้อยบนในงวดล่าสุดนะครับ ก็จะมีตัวเลขคือหนึ่ง เก้าและสี่นะครับ หลักแสนคือหนึ่งหลักพันคือเลขเก้า หลักร้อยบนคือ เลขสี่นะครับ ในงวดล่าสุดก็จะเป็นหนึ่งบวกเก้าบวกสี่นะครับ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่ก็เท่ากับสิบสี่นะครับ ก็ลงท้ายด้วยเลขสี่ก็เอาเลขสี่เป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้นสี่ไปบวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก หกบวกห้าก็เท่ากับสิบเอ็ดก็ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งก็เอาเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นนำหนึ่งไปบวกหนึ่งคงที่สีน้ำตาลก็จะเป็นสองนะครับ ซึ่งผลออกมาในงวดล่าสุดรางวัลที่หนึ่ง ในงวดวันที่ สิบหกทับศูนย์แปดทับหกหก นะครับ ออก สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง นะครับ สองตัวล่างออก หกเจ็ด ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับ ในเลข สอง นะครับ ก็เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสูตรปักหลัก หน่วยบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะมีห้าตัวเลขนะครับในสูตรปักหลักหน่วยบนก็จะ นำวิธีการคิดคำนวณเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็คือรางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนและรางวัลที่หนึ่งในงวดล่าสุดนะครับนำมาตั้ง รางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนก็คือสองหกศูนย์สี่ห้าสาม สองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับก็มาตั้งเป็นแถวแรก ก็จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลักแสนก็คือเลขสองหลักพันคือเลขศูนย์นะครับ และรางวัลที่หนึ่งในงวดล่าสุดออกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง สองตัวล่างออกหกเจ็ดนะครับ ก็จะใช้หลักร้อยบนในงวดล่าสุดก็คือ ออกเลขเจ็ดนะครับหลักร้อยก็จะเป็นตัวเลขตัวที่สามนะครับ ก็จะมีเลขสองเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับนำมาบวกรวมนะครับ สองบวกศูนย์ก็เท่ากับสอง สองบวกเจ็ดก็เป็นเก้านะครับก็ได้ตัวเลขแรกคือเลขเก้านะครับ จากนั้นนำเก้าไปบวกหนึ่ง คงที่สีน้ำตาลก็จะเป็นสิบก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็เอาเลขศูนย์นะครับ จากนั้นนำศูนย์ไปบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับ ปักหลักหน่วยบนก็มีห้าตัวเลขที่ทำได้ในงวดวันที่หนึ่งทับศูนย์เก้า ทับหกหกก็คือ มีหลักหน่วยบนคือเลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขหกและเลขเจ็ดนะครับเป็นปักหลักหน่วยบน ที่ทำได้นะครับก็รอลุ้นผลนะครับว่า หลักหน่วยบนห้าตัวเลขนี้ที่ทำได้นี้จะมา อีกครั้งหรือไม่นะครับก็รอลุ้นผลนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมช่อง YouTube Workman Channel แอดอัศวินของเรานะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมแสดงความคิดเห็นผมก็ อ่านทุกคอมเมนต์ทุกการแสดงความคิดเห็นนะครับ สำหรับสูตรปักหลักหน่วยบนก็จะมีห้าตัวเลขนะครับก็คือเลขเก้า เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขหกและเลขเจ็ดนะครับเป็นปักหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่หนึ่งทับศูนย์เก้าทับหกหกนะครับก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ซึ่งก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ ว่าตัวเลขจะออกอะไรผมก็ทำตามผลบวก ตามหลักสถิติความน่าจะเป็นนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียง ผลบวกตามสถิตินะครับ ก็เป็นผลคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มีตัวเลขที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับ ก็ มีเนื้อหาที่ถูกต้องตามสูตรตัวเลขนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถ เช็คสถิติตัวเลขที่ผลบวกผมทำออกมานั้นนะครับ ได้นะครับ เพราะว่าก็ บวกตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ เพราะว่าผมก็ ลงไปตามสูตรนะครับ ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็รอลุ้นผลต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ในการมาบรรยายก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ